สวัสดีค่ะก็ welcome back to mysay นะคะ ประโยคหลักของเราวันนี้ก็คือ How many uncles do you have? How many uncles do you have? นะคะ uncles มีความหมายว่าลุงนะคะลุงหรือว่าน้าที่เป็นผู้ชายนั่นเองนะคะคือญาติที่เป็นผู้ชายเขาจะไม่ แบ่งแยกว่าเป็นลุงคือโตกว่าคุณพ่อโตกว่าผู้ปกครองเราหรือว่าเด็กกว่านะคะเราจะรวมทุกอย่างเป็น uncle นั่นเองเราก็จะมาดูประโยค phrase หลักของเรานะคะเราจะมา เรียนรู้นะคะเรียนรู้วิธีการใช้คำว่า how many, how many do you have นะคะอาจจะเป็น have ก็คือ have คือมีใช่ไหมคะอาจจะเป็น have หรือ want หรือ need ก็คือมีหรือต้องการหรือจำเป็นนะคะเราก็จะมาดูคำว่า how many นะคะส่วนหลักๆของเรานะคะในวันนี้เราก็จะมาดูคำว่า how many กันนะคะ how many uncles do you have นะคะถ้าจะความหมายของมันก็คือ ถ้าจะดูความหมายก็จะมีความหมายว่า คุณมีลุง หรือว่าน้า กี่ท่านนะคะกี่คนนะเราก็จะไปดู example ที่วันนี้มาเรียบเรียงมาให้นะคะน้องๆก็จะได้เห็นศัพท์ใหม่แล้วก็จะได้ get ว่า how many เนี่ยใช้ยังไงนั่นเองเนาะ ต่อไป How many sisters do you have? อันนี้จะเป็นคล้ายๆ How many uncles do you have นะคะ How many sisters do you have? คุณมีพี่สาวหรือว่าน้องสาวกี่คนนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกว่า sisters นี่คือพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะเพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งสองอัน How many sisters do you have? คุณมีน้องสาว กี่คน have นี่คือมีนะคะ how many ก็คือกี่คนนะคะกี่ เยอะขนาดไหนนั่นเองนะคะ sisters ก็จะเป็นพี่สาวน้องสาวเนาะก็จะเป็น How many tickets do you have? คุณมีตั๋วกี่ใบนะคะ how many ก็คือถามจำนวนนั่นเองเนาะถามจำนวนของ tickets ตั๋ว do you have คุณมีนะคะคุณมีตั๋วกี่ใบจำนวนกี่ใบนั่นเองอ่ะ อันต่อมาอันนี้ก็จะไม่ใช่ have แล้วนะคะอันนี้จะเป็น want want คือการต้องการ How many bananas do you want? คุณต้องการกล้วยกี่หวีกี่อัน กี่ อันนั่นเองนะคะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น How many donuts do you want? ก็คือคุณต้องการโดนัท กี่อันนะคะโดนัทกี่อันหรือว่าจะเป็นกล้วยกี่อันแต่หลักๆ how many ของเราก็จะเอาไว้ใช้ถามจำนวนนะคะถามจำนวนนั่นเองง่ายมากๆอันต่อมาอันนี้อย่างที่แม่บอกไปก็คือการ need นะคะ need นะ จำเป็นต้องการนะคะ ก็คือคุณต้องใช้นะคะ คือคุณต้องใช้ pencils ดินสอกี่อัน How many pencils do you need นะคะ How many pencils do you need ก็คือการถามว่าคุณต้องการดินสอกี่อันนะคะ หรือว่าจะเป็น How many bandages do you need? How many bandages do you need? ศัพท์ใหม่ bandages คือผ้าพันแผลนั่นเองนะคะ ผ้าพันแผลนั่นเอง How many bandages do you need? คุณต้องการผ้าพันแผลกี่ผืนนะคะ ภาษาจะ เห็นได้ชัดว่า ภาษาไทยเนี่ยจะมีคำที่เอาไว้เรียก อย่างเช่นแก้วก็หนึ่งใบนะคะผ้าพันแผลก็หนึ่งผืนนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่มีนะคะ อย่างเช่นอ่านดินสอใช่ไหมดินสอภาษาไทยก็จะเป็นหนึ่งด้ามใช่ไหมแต่ว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะถามรวมๆใช้คำว่า how many นั่นเองก็คือจะถามจำนวนนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบ่งแยกว่าจะ ไอสิ่งของอันนี้ต้องใช้เรียกว่าอะไร อย่างเช่นร่มหนึ่งคันหรือว่าน้ำหนึ่งขวดอย่างนี้นะคะ เราก็จะเรียกไปเลยว่า how many นะคะ ก็จะคือการถามจำนวนไม่ยุ่งยากนะคะอ่ะโอเค อย่างที่มายบอกเลยจะใช้ยังไง how many dot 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 do you dot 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 นะ ก็จะเป็น how many สิ่งของ ที่คุณอาจจะเป็นต้องการจำเป็นต้องใช้ หรือว่า มีนะคะ หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ have don't have need and want นะคะ ก็จะเป็น how many cups how much milk อันนี้ขอขยายนิดนึงว่าทำไมต้องเป็น how many อย่างที่พูดมานี่คือ how many หมดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งของที่เราพูดไปเนี่ย พูดถึงมาเนี่ย ก็จะเป็น pencils นะคะ เป็น bandages เป็น bananas เป็น donuts เป็น sisters and เป็น tickets พวกนี้เป็นสิ่งของที่ countable หมดเลยนะคะ อย่างที่มายเคยพูดไป มายอาจจะเคย ถ้าน้องๆเคยได้ติดตามนะคะ ก็จะเป็น countables ของที่นับได้เนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ many ถ้าเป็นของที่นับไม่ได้ เราก็จะใช้ much นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นนมนะคะ how much milk เราไม่สามารถที่จะพูดว่า how many milk นะคะ อันนี้ไม่ acceptable ก็คือรับไม่ได้นะคะ ไม่ เป็นการที่พูดอย่างใช้ภาษาอย่างผิดนะคะ how much milk หรือว่าจะเป็น how much money money ก็คือเงินนะคะ เงินเราก็ไม่นับเป็นอันๆนะคะ เราก็จะนับเป็น how much money นะคะ how much money how many cups cups นี่ก็เป็น ถ้วยใช่ไหมแก้วนะคะ เราก็สามารถนับได้เราก็ใช้ many นะคะ ถ้าจะเป็น ไฟเป็นแสงนะคะ ก็จะถามว่าคุณต้องการแสงขนาดไหน เราก็จะใช้ much เพราะว่าเรานับแสงไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะใช้ how much light do you need นะคะ อันนี้ก็ลองดูนะคะว่าต้องน้องๆต้องลองcareful ต้องระวังนะคะ เวลาใช้ how much หรือว่า how many เราต้องดูว่าสิ่งของที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็น countable noun or uncountable noun นั่นเองนะคะ อ่ะโอเค อันนี้ อันตะกี้เนี่ยเราจะถามใช้คำว่า do you นะคะ How many cups do you have ก็คือคุณมีถ้วยกี่ใบ แต่ถ้าเราจะไม่ถามถึงคุณล่ะ ถ้าเราจะไม่ใช้คำว่า you เราแค่อยากถามว่าตรงเนี้ยมีถ้วยกี่ใบ เราก็ไม่ใช้ you แล้ว เราจะใช้เป็น are there นะคะจำได้ไหมว่าเราเคยพูดถึง there are นะคะ ประโยคบอกเล่าที่เขียนที่อ่านว่า there are four cups ก็คือมีถ้วย4ใบ ถ้าเราจะถามว่าถ้าเราไม่รู้แบบจำนวน ถ้าเราไม่รู้จำนวนเนี่ย เราจะถามว่าตรงนี้มีจำนวนแก้วกี่ใบ เราก็ใช้นี่เลยค่ะ How many cups are there? How many cups are there คือถามถึงจำนวนนั่นเองนะคะตรงในที่นี้ก็จะมี example ที่เป็น rulers rulers ก็จะเป็นไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ How many rulers are there นะคะ หรือว่าจะเป็น How many rabbits are there ตรงนี้มีกระต่ายกี่ตัวนั่นเองนะคะ How many นะคะ how many อย่างที่มาบอกไปนะคะ ถ้าเป็น rulers rulers นับได้ต้องใช้เป็น many rabbits นับได้ countable noun เป็น many นะคะ How much milk are there นะคะ ถ้าเขาถามถึง how much milk ถ้าถามถึงนมต้องใช้เป็น much นะคะ เพราะว่าเป็น uncountable noun แล้วเนาะโอเค are there ก็ง่ายเลยนะคะตะกี้เราถามว่า how many rulers do you have แล้วก็เอาคำว่า do you have ลง แล้วก็เอา are there ขึ้นไปนะคะ ถ้าเราใช้ are there ขึ้นไปก็จะถาม ไม่ได้ถามว่าใครมีเท่าไหร่แล้ว จะถามว่าตรงนี้มีเท่าไหร่นะคะ มีจำนวนกี่อันนะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วอันที่เราเรียนมาเนี่ย ก็จะเป็นคำถามหมดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราจะตอบขึ้นมาจะตอบว่ายังไง เขาถามถึงจำนวนใช่ไหม เพราะฉะนั้นในคำตอบของเราควรที่จะมีเลขนะคะ เป็นจำนวนที่ระบุเอาไว้นะคะ อย่างเช่น How many sisters do you have นะ เราก็ตอบไป I have two sisters นะคะ I have two sisters หรือว่าเขาจะถามว่า How many donuts do you want? How many donuts do you want นะคะ Do you want เราก็ตอบเป็น I want นะคะ How many donuts do you want? I want many donuts นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนตะกละนะคะ <laughs> ก็คือไม่ตอบว่าจะเอาโดนัทกี่อัน แค่ตอบว่าโดนัทหลายอัน อยากทาน อยากได้โดนัทหลายอันนั่นเองนะคะ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น how many ไอ้อยากนี่ How many pencils do you need? How many pencils do you need นะคะ เราก็ตอบไปว่า I need a pencil นะ I need a pencil นะคะ ก็คือ pencil แค่ด้ามเดียวนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบไปได้ว่า a pencil หรือว่า I need one pencil ก็ได้ just one pencil แค่ด้ามเดียวนะคะ อันนี้ก็ลองดูได้ค่ะ ง่ายมากๆเลย มาเชื่อว่าการตอบกับการตอบเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าอาจจะติดขัดนิดนึงกับการถามนั่นเองนะคะ เราก็แค่ติดกับ practice พูดเรื่อยๆนะคะ พูดเรื่อยๆ แล้วก็ใช้คำอื่นเนี่ยมาสิ่งของอย่างอื่นเนี่ยมาแทนที่คำว่า rulers หรือว่า rabbits นะคะ เราก็จะเข้าใจการใช้ของมันมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือการดูหนังหรือว่าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรือว่าฟังเพลงก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเหมือนกันอ่ะโอเคเรามาต่อกันนะคะ กับ exercise ของเรา เธอมีตั๋วกี่ใบ ขอคิดให้น้องๆคิดนิดนึงว่าเราจะตอบอันนี้ยังไง อันนี้เป็นคำถามนะคะ เธอมีตั๋วกี่ใบ ถ้าน้องๆเข้าใจจริงเนี่ยจะต้องตอบถูกแน่นอน เพราะอันนี้ง่ายมากๆ แล้วเราก็พูดไปแล้วด้วยนะคะ ตอนที่ต้นวิดีโอนะคะห้ามแบบว่ากลับไปดูนะคะ ให้น้องๆคิดเองนะคะ เธอมีตั๋วกี่ใบ ถ้าเรามาแตกดูนะคะ เธอก็คือ you นะ มีตั๋ว มีก็คือ have ใช่ไหม have ตั๋วก็คือ tickets นะคะ กี่ใบก็คือ how many นั่นเองนะคะ คือการถามจำนวนเนาะ เราต้องขึ้นด้วย how many นะ how many เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามเราจะต้องขึ้นด้วยคำที่เอาไว้ใช้สำหรับคำถามอย่างเช่น how who when what why นะคะ how ใช่ไหม how ต้องขึ้น เพราะว่าเป็นคำถามใช่ไหม how นะคะ ต้องขึ้น how ก่อน how แล้วก็ many ก็คือถามกี่ใบนั่นเองกี่ใบ how many ตั๋ว tickets how many tickets do you have นั่นเอง มีก็ต้องเป็น have นะคะ how many tickets do you have question mark question mark ก็จะทำให้เป็นคำถามนะคะ เรามี how อยู่ข้างหน้าด้วย ยิ่งเป็นคำถามใหญ่เลยนะตอบถูกกันไหมเอ่ย อุ๊ยเห็นข้างล่างแล้วอะไม่เป็นไร เรามีตั๋วกี่ใบนะคะ เรามีตั๋วกี่ใบก็จะเป็น how many tickets do you have อันต่อมานะ เราก็จะเป็นอันนี้คำถามก็คือ เธออยากได้กล้วยกี่ผลผล เธออยากได้กล้วยกี่ผล อันนี้น่าจะง่ายเนาะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกันเนาะ อันนี้คือ how many tickets do you have อันนี้ก็จะเป็น how many bananas do you have, need or want น้องๆคิดว่าคืออันไหนคะ เพราะว่าอันเนี้ยเธอมีก็ต้องเป็น have ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นอยาก อยาก ก็ต้องเป็น want ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะตอบว่า how many bananas do you want เนาะไม่ยากเลยนะคะโอเค ก็ขอให้น้องๆลองพูดตามมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ต้อง practice เรื่อยๆนะคะ practice การ ตั้งคำถาม เราไปตั้งคำถามคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็ ให้เขาตอบ นะคะ แล้วเอาคำตอบของเขาเนี่ย มาตั้งเป็นคำถามให้คนอื่นอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ อาจจะ work บ้างไม่ work บ้าง feedback กลับมาได้ ให้น้องๆพูดตามนะคะ How many sisters do you have? How many sisters do you have? How many tickets do you have? How many tickets do you have? How many bananas do you want? How many bananas do you want? How many donuts do you want? How many donuts do you want? How many pencils do you need? How many pencils do you need? How many bandages do you need? How many bandages do you need? อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ How many rulers are there? How many rulers are there? How many rabbits are there? How many rabbits are there? I have two sisters. อันนี้คำตอบนะคะ I want many donuts. I want many donuts. I need a pencil. I need a pencil. How many tickets do you have? How many tickets do you have? How many bananas นะคะต้องเติม s ด้วย How many bananas do you want? How many bananas do you want? นะคะก็ขอให้น้องๆลองฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนที่บ้านพูดกับคนอื่นนะคะ อย่างที่แม่บอกไปก็คือถามเนาะถามไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาตอบได้ คล่องแคล่วอะไรอย่างนี้เราก็เอาไปถามคนอื่นได้นะคะ อันนี้สำคัญมากจริงๆขอให้น้องๆฝึกแล้วก็ฝึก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 นะคะ มันจะช่วยน้องๆซึมซับได้เร็ว แล้วพอถึงเวลาที่ต้องพูดจริงๆเนี่ยมันก็จะดึงออกมาได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ อย่างคล่องแคล่วนะคะ มันมีทางเดียวที่จะเก่งภาษาอังกฤษก็คือการฝึกนั่นเองนะคะ ให้ฟังฝึกแล้วก็พูดนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ